เวลา หนึ่งถึงสิบ เดินหน้ามีเสียงที่เลข สิบ หนึ่ง เลือกที่แถบเครื่องมือพื้นฐานหรือ Basic Tab สอง เลือกบล็อกโค้ดวนรอบ สาม เลือกบล็อกโค้ด แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แสดงสองตัวอักษร สี่ เลือกบล็อกโค้ดแสดงข้อความ ห้า เลือกบล็อกโค้ดหน่วงเวลา เพื่อกำหนดเวลาห่างของการโชว์บนบอร์ด หก กำหนดบล็อกโค้ดหน่วงเวลาสลับกับบล็อกโค้ด แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แสดงสองตัวอักษร ทำจนครบจำนวนที่ต้องการแสดงบนบอร์ดคิดไรท์ เจ็ด เลือกที่แถบเครื่องมือเสียงดนตรีหรือ Music Tab แปด เลือกบล็อกโค้ดโน้ตดนตรี เก้า กำหนดเสียงไว้ตำแหน่งที่ต้องการให้เกิดเสียง สิบ เมื่อต้องการแสดงขึ้นบอร์ดกดที่ลูกศรสีม่วง เพื่อส่งผ่านโปรแกรมลงบอร์ด สิบเอ็ด กด Play เพื่อแสดงผล เวลา สิบถึงหนึ่ง มีเสียงที่เลข หนึ่ง หนึ่ง เลือกที่แถบเครื่องมือพื้นฐานหรือ Basic Tab สอง เลือกบล็อกโค้ดวนรอบ สาม เลือกบล็อกโค้ด แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แสดงสองตัวอักษร สี่ เลือกบล็อกโค้ดแสดงข้อความ ห้า เลือกบล็อกโค้ดหน่วงเวลา เพื่อกำหนดเวลาห่างของการโชว์บนบอร์ด หก กำหนดบล็อกโค้ดหน่วงเวลาสลับกับบล็อกโค้ด แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แสดงสองตัวอักษร ทำจนครบจำนวนที่ต้องการแสดงบนบอร์ดคิดไรท์ เจ็ด เลือกที่แถบเครื่องมือเสียงดนตรีหรือ Music Tab แปด เลือกบล็อกโค้ดโน้ตดนตรี เก้า กำหนดเสียงไว้ตำแหน่งที่ต้องการให้เกิดเสียง สิบ เมื่อต้องการแสดงขึ้นบอร์ดกดที่ลูกศรสีม่วง เพื่อส่งผ่านโปรแกรมลงบอร์ด สิบเอ็ด กด Play เพื่อแสดงผล